สวัสดีครับ เช้าเช้า วันพุธ 17 วันพุธนะ 17 กรกฎาคมอ่ะ มีน้องคนหนึ่งนะครับ มา คอมเมนต์ในคลิปผมว่า ขอให้ช่วยเปรียบเทียบ MG4 EV รถ EV กับ Honda City Hybrid หน่อย ผมก็เลยจัดให้ตามตาราง พอดูตารางบวกลบคูณหาร เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ MG4 EV ราคานี้ กับ Hybrid Hatchback 5 ประตู Hybrid Honda City ราคานี้ สรุป MG4 มิได้ประหยัดไปกว่า Honda City 5 ประตู Hybrid เลยนะครับ ตามตารางที่เห็นนะ แล้วก็ขอบอกน้องติ่ง EV ก่อนว่า น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศอะไรต่างๆ รวมไปให้แล้ว ถ้าน้องอยากรู้เรื่องราวแบบนี้ก็เข้าไปในเว็บไซต์ Honda บริการหลังการขายอ่ะเขาจะมีตารางบอกว่ารถรุ่นนั้นรุ่นนี้เขาเนี่ย ถ้า service kit ที่ 200,000 กิโล 20 ครั้ง ครั้งละ 10,000 เนี่ยเท่าไหร่นะน้องนะ น้อง EV เข้าใจด้วยนะครับ แย้งกันเหลือเกิน ยังไม่รวมค่าน้ำมันเครื่องนี่นู่นนี่นั่น บอกมึง กูไม่ได้กะโลกะลา นะครับ บวกลบคูณหาร รวมราคารวมก่อนถึงแบตเตอรี่ EV ไม่ได้ประหยัดกว่าวะ นะครับ นิดหน่อยเองนะครับ ยังไม่รวมค่าเบี้ยบ้ายรายทางเสียเวลาจอดชาร์จอีก ถ้าชาร์จข้างบ้านก็โอเคนะ ในคลิปในตารางเนี่ย ผมสมมุติฐานชาร์จที่บ้าน เฉลี่ยข้างนอกนิดหน่อย กิโลละ 80 สตางค์นะครับ <coughs> ถ้าชาร์จที่บ้านเนี่ย 5-60 สตางค์ประมาณนั้น ชาร์จข้างนอกก็บาทบวกลบด้วยมั้ง ผมเฉลี่ยให้ 80 ถูกแล้วนั่นเนี่ย ส่วนไฮบริดผมให้ 22 กิโลลิตร Honda บอก 27 ผมไม่เชื่อใช่ไหมวิ่งในเมืองก็ 18 19 วิ่งต่างจังหวัดก็ 22 23 ผมให้เฉลี่ยไฮบริด 22 กิโลลิตร ค่าประกันก็ City ถูกหน่อย เฉลี่ยถัวเฉลี่ย 10 ปีจะถูกหน่อย MG Hybrid เอ้ย MG EV ลำบาก นานไปประกันจะลำบาก สมมุติฐานคิดที่ 10 ปีตามมาตรฐานเกณฑ์การใช้รถทั่วโลกนะครับน้องๆ 10 ปีประกันคุณหมดแล้ว ทั้งไฮบริด ทั้ง EV ประกันหมด EV ถ้าประกันหมด สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือแบตเตอรี่ นะครับ 60 กิโลวัตต์ก็เกือบเกือบ 400,000 ละ เพราะนั้นผมก็เลยเอาราคาแบตเตอรี่ มาเขียนไว้ห้อยท้ายหน่อยหนึ่ง ถ้าคุณเคลมฟรีก็โชคดีไป ถ้าคุณเคลมไม่ฟรี เข้าข้างนอกก็ไม่รู้ แต่ถ้าคุณเบิกศูนย์ก็ 350,000 บวกลบตามนี้ ส่วนไฮบริดแบตเตอรี่ประมาณ 70,000 บวกลบ เบิกห้างนะ เบิกศูนย์ ถ้ามือสองก็ 35,000 บวกลบ ครึ่งต่อครึ่ง แล้วยิ่งเอาอนาคตปลายน้ำโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะต้องเบิกแบตเตอรี่แบบควักกระเป๋าตัวเองอะเข้าไปเกี่ยวข้องเอาแบตเตอรี่เข้าไปเกี่ยวข้องคุณดูนะครับ กลายเป็นว่า City กินขาด นะครับ เพราะฉะนั้นน้องคนที่ถามผมว่าให้ช่วยทำรีวิวเปรียบเทียบ MG4 EV กับ ฮอนด้า CITY Hybrid หน่อย ผมฟันธง Honda City คุ้มค่าน่าใช้กว่าเยอะ 10 ปีไม่ต้องปวดหัวหรอก แต่คุณจะต้องเข้าศูนย์ทุกครั้งนะ ส่วนรถ EV 10 ปีจะถึงหรือเปล่าไม่รู้ เขารับประกันแค่ 8 ปีนะครับ 8 ปี 160,000 กิโล 180,000 กิโล หรือถ้าเขารับประกันตลอดชีพ มันก็มีเงื่อนไขแหละ มันไม่ง่ายหรอกน้องเอ๋ยนะ สรุปไม่อยากปวดหัว อนาคตขายต่อมือสองก็ได้ทุนคืนมา EV ก็ได้มาแหละหลอมแหลมนะครับ Honda City นะครับ แนะนำ Honda City ครับพี่น้องครับ ฟันธงครับ สวัสดีครับผม